จะไม่เป็นคนสอนเด็ดขาด แต่ว่าถ้าไกลเราต้องขี่รถ เราต้องขับรถ พูดของกินตอน 3 ทุ่มครึ่ง <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ คิดถึงอาหารที่บ้าน ไข่ตุ๋น ไปแย่งเอวากิน พี่มิวชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม กินค่ะกินได้ค่ะ ชอบกินเย็นตาโฟ ชอบกินเส้นใหญ่ เส้นใหญ่กับเส้นเล็ก เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าแถวบ้านมีอะไร เพราะว่าไม่ได้กลับมาเกือบปีแล้ว <laughs> มีอะไรไหม <laughs> มีอะไรไหม คิดถึงอาหารเวียดนามไหม คิดถึงอาหารเวียดนามค่ะ ชอบกินแหนมเนือง แล้วก็อะไรนะ พรรษาพาหิว แฮชแท็กวันละพัน <laughs> วันละพัน แฮชแท็ก บาย พี่จอม มันชื่ออะไรนะ ไอ้กุ้งที่มันห่อกับไม้อะ เอวารอกินข้าวแล้ว <laughs> อดทนไปก่อนหนู เดี๋ยวรีบกลับไป อยากกินเยอะมาก มันมีร้านอะไรนะที่เราจะไป มันจะมีร้านหนึ่งที่ชอบมากกับแก๊งเพื่อน <coughs> ที่เชียงใหม่ เป็นร้านที่ไปบ่อยมาก ชื่อว่าร้านอะไรนะ ซันเลสเหรอ ชื่อสักอย่างจำไม่ได้ แล้วก็อะไร เคยไปกินข้าวหลังมอที่มันเป็นไข่ มันจะมีเมนูที่มันเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวมั้ง แล้วมันเป็นเมนูไข่มังกรสักอย่าง อันนั้นก็อร่อย เขาชื่อว่าอะไรนะ ที่เป็นอาหารเวียดนามที่เป็นกุ้งอะไรสักอย่างที่มันเสียบกับไม้อะ พิซซ่าเวียดนามอร่อย แล้วก็อะไรนะ หนูยังเป่าผมไม่แห้งเลย อันนี้คือเหนียว <laughs> เหนียวค่ะ กุ้งพันอ้อย ใช่ใช่ใช่ เคยกินครั้งแรกเลยก็คือไปที่เวียดนาม อร่อย แต่พิซซ่าเวียดนามสั่งไปแล้วสอง <laughs> จะให้หนูผอมกี่โมงอะ กี่นาทีละอุ้ย40แล้วเหรอ พี่มิว แนะนำของหวาน23ใช่ พี่ชอบกินบัวลอยค่ะ ชอบกินบัวลอย ที่มีมะพร้าว เคยลองกินบัวลอยไข่หวานก็อร่อยดีนะ มันจะมีแบบ โปรโมทเพลงเหรอ โปรโมทเพลง <laughs> เมื่อกี้เปิดเพลงคนยังคิดอยู่ว่าพี่ spoil เพลง นี่กำลังคิดเมนูถ้ากลับเชียงใหม่ให้แม่ทำให้ แม่ไปนอนก่อนนะ อยู่ต่อก็หิว ฝันดีจ้า ไว้เจอกันเดี๋ยวหนูขอไป list เมนูก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทำ ชอบกิน พวก ไม่รู้ว่ามันคือขนมไทยปะที่แบบพวกบัวลอยก็คือ ชอบกินบัวลอย ชอบกินทับทิมกรอบ ชอบ แต่ไม่ค่อยชอบแบบใส่น้ำเชื่อมอะชอบแบบใส่แค่กะทิอย่างเดียว กะทิเป็นขวดหรือว่าที่แบบ ถ้าในกอง23.5เขาจะมีแบบลมควัน อบลมควัน พัทรามาพรรษาช็อต <laughs> ไม่ช็อตค่ะ เพราะว่าหนูไม่ spoil <laughs> เอาซุกี้ช้างแม่เดี๋ยวนี้ซุกี้ช้างเผือกเขามาเปิดที่กรุงเทพแล้วนะคะ <laughs> ถ้าพี่เอามารับรองว่า น้ำซุปซุกี้แตกแน่นอน <laughs> ต้องถามว่าขึ้นเครื่องยังไงเอ่ย แบ่งเป็น2ถุงกะ เขาบอกว่าห้ามเกิน100แล้วก็แบ่งเป็น2ถุงเล็ก แล้วก็ขึ้นเครื่อง <laughs> เหมือนซุกี้ช้างเผือกเขามาเปิดที่กรุงเทพแล้วนะจำไม่ได้ว่าวันแบงคอกปะหรือว่าที่ไหน คิวคิวรอโตหลังมอก็อร่อยนะ ไว้เดี๋ยวไปลองค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยปกติเวลากลับเชียงใหม่จะไม่ค่อยกินนอกบ้านจะกินในบ้านหมายถึงว่าจะทำกินกันเองตลอด ให้ แม่ที่เรียกนี่คือน้านะ <laughs> แห้งได้ไม่ติด <laughs> เดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำจิ้มให้ เดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำจิ้มซุกี้ช้างเผือกให้ <laughs> น่าจะง่ายกว่า เพราะว่าถ้าแห้งปุ๊บพี่ว่าเนี่ยเส้นอืด เส้นน่าจะอืดหมูน่าจะแห้งละ เลย เหมือนช่วงนี้เจอเพลงแบบน่ารักน่ารักเยอะมาก โดยเฉพาะช็อตฟิล ไม่หลุด spoil หรอกนะ ใครที่จะรอหนูหลุด spoil หนูไม่มีทางหลุด spoil แน่นอน เฮ้ยเพลงนี้ปะเดี๋ยวกันนะ โอ้ยปวดหลัง ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่
누구를 위해 누군가 기도하고 있나 봐.
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
숨죽여
อีกเพลงหนึ่งของเขาอะ จำชื่อเพลงไม่ได้ อันนี้ปะ Secret ไม่ใช่เพลงนี้อะ เพราะว่าปกติจะเปิดในโทรศัพท์ตลอด แต่พอมาเปิดในนี้ปุ๊บ ก็คือไปต่อไม่ถูกเลย เจอแล้วเจอแล้ว
Cause when I eyes lock, it's like my heart stops. It only took me a moment.
ใครเคยฟังบ้าง ต้องเปิดเบาๆ เดี๋ยว account เด้ง ชอบท่านี้ โอเค เปิดแค่นี้พอแล้ว เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว <laughs> แบตจะหมดแล้วจ้า คุ้นเหมือนเคยฟัง Name of the song เอ้า หายไปไหนแล้วล่ะ ชื่อเพลงอะไรนะ เอ้า หายไปแล้ว เป็นเพลงที่หายากมากเลยอะ <laughs> พอหาปุ๊บแล้วก็หาย แป๊บนึงนะคะ หาให้ก่อน ชื่อเพลงอะไรนะเมื่อกี้ มันหายไปแล้วอะ Love อันนี้ปะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อ้าว หายไปแล้ว เดี๋ยวหาให้แล้วหนูส่งไปให้แล้วกัน ในบอดแคสต์ หาไม่เจอ เมื่อกี้ยังมีอยู่เลย แป๊บนึงนะขอหาอีกทีนึงให้ หายคาใจ พอเปิดไปปุ๊บแล้วก็พอเราเลื่อนมันก็จะหายไป Oh my god นี่ ไม่ใช่ เดี๋ยวส่งไปให้ละกัน เดี๋ยวจะไปแล้วจะไปดูซีรีส์ครับ เจอกันนะ บาย มันดูประวัติไม่ได้ค่ะเพราะว่าปกติอะเคยทำเพราะว่าดูบ่อยในนี้ <laughs> ในยทดูบ่อยมาก <laughs> ในยทดูบ่อยมากแต่หลังๆมารู้สึกว่าเหมือน มันดูย้อนไม่ได้ที่แบบมันจะเป็นอัลบั้มว่าเราดูไหน เคยดูอันไหนไว้ ดูซีรีส์อะไรอยู่ตอนนี้ดูอินหยอบจ้ายังดูไม่จบเลย เดี๋ยวซื้อพรีเมียมให้ <laughs> แซวเก่งมากไปแล้วเดี๋ยวหนูไปดูซีรีส์กันนะบ๊ายบายจ้า See ya see ya see ya see ya ใช่แอปแดงๆบ๊ายบาย หวานอันหวานอัน Good night ค่ะ